ขอย้อนกลับเข้ามาเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับปราสาทตาเมือนธม ก็มีหลายช่องนำเสนอไปแล้ว โดยเฉพาะคลิปข่าวที่มันปรากฏขึ้นนะครับ คลิปข่าวที่มันปรากฏขึ้นว่าทหารเขมรทหารไทยยืนทะเลาะกันเสียงดังโหวกเวกโวยวาย แล้วก็ผลักอกกันชี้หน้ากัน แล้วก็มีฝ่ายการเมืองออกมาพูดนู่นนี่นั่น แต่มันมีประจักษ์พยานในที่เกิดเหตุ ก็คือเรื่องของทีมงานประวัติศาสตร์นอกตำราครับ นี่ อันนี้เป็นพวกเขมรนะครับ ไม่ใช่พวกไทยนะครับ นี่พวกเขมรมาแล้วสไตล์เขมรครับ ฝ่ายเขมรเขาไม่ได้ประชาสัมพันธ์อะไรเลย ในการที่จะขึ้นมาที่ปราสาทตาเมือนธม ห้ามทำหรือทำได้หรือทำไม่ได้อะไรอย่างไร นี่แหละครับ ภาพต้นเหตุครับ ภาพต้นเหตุครับ พ่อแม่พี่น้อง FC ครับ ไอ้พวกเนี้ย ไอ้พวกเยาวชนเขมร นักศึกษาเขมร ตั้งแถวแล้วครับ มาแล้ว เขาเรียกว่าตั้งวงรำแล้วครับ ตั้งมือตั้งนิ้วตั้งวงรำกันแล้วนะครับนะ นี่นะ ชัดนะ ขอฟ้องด้วยภาพนะครับ ขอฟ้องด้วยภาพ นี่ตั้งวงรำกันแล้ว นี่เข้าเป็นแถวเลย นี่ นี่ เตรียมจะรำแล้วครับ เตรียมจะรำแล้วครับ นี่คือปฐมเหตุ นี่คือเรื่องที่มาที่ไปครับ คุณเข้ามาแสดงเชิงสัญลักษณ์อีกแล้วครับท่าน มาแสดงอีกแล้วครับท่าน จึงเป็นเหตุให้ทหารไทยของเราเนี่ย จึงเป็นเหตุให้ทหารไทยของเราเนี่ย เข้าไปยับยั้ง เข้าไปห้าม เข้าไปบอก เข้าไปกล่าว เข้าไปตักเตือน ทหารไทยของเราก็เข้าไปบอกครับ เข้าไปตักเตือนครับ ผมถามว่าทำได้หรือไม่ได้ครับ ทำได้หรือทำไม่ได้ครับ มันสมควรจะมาทำไหมล่ะครับ มันสมควรไหมครับ มาแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ เห็นไหม อันนี้เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ไหม มาเป็นหมู่คณะ แล้วก็มาทำแบบเดียวกัน พอเราห้ามมันร้องเพลง มันก็ไม่ร้องนะครับ ไม่มีเสียงเพลงออกมาสักแอะนะ แต่มันมาแสดงออกแบบเนี้ย เพื่ออะไรครับ ก็เหมือนอย่างที่ผมบรรยายไว้ตั้งแต่ต้นน่ะ ฝ่ายเขมรก็ขึ้นมาแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอย่างไม่ขาดสาย ในการแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเนี่ย หนึ่ง ชูธง ธงชาติห้ามครับนะ ห้ามเลยนะครับนะ ห้ามเลย ผมไม่ได้ลืมครับว่าทหารมี body camera เพียงแต่ว่าฝ่ายทหารไทยเราไม่เผยแพร่ไง ไม่เหมือนฝ่ายเขมรไง ฝ่ายเขมรนี่ อีพวกเด็กๆ พวกนี้เอาไปเผยแพร่ลงในโซเชียลมีเดียไง มันก็ตัดเอาช็อตที่ทหารของพวกมันโชว์เก่งอะ โชว์เก่ง โชว์กร่างอะ แต่ฝ่ายทหารไทยเราถูกด่า หาว่าไปห้ามมันถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไง สภาพแบบนี้ต้องห้ามครับ สภาพแบบนี้ต้องห้ามครับ การกระทำแบบนี้ เมื่อทหารเราไปห้าม ทหารเขมรจึงไม่พอใจไง แค่นี้ก็พอจะวินิจฉัยได้แล้วว่าใครผิด ใช่ไหม ใครผิดครับ ปฐมเหตุมันเริ่มต้นจากไอ้พวกนี้ แล้วทหารไทยมาเตือน เมื่อทหารไทยมาว่ากล่าวตักเตือนห้ามกระทำนั้นเด็กๆนะ แทนที่จะยุติการกระทำ ทหารเขมรมาเข้าข้าง มาเข้าข้างเด็กๆ เยาวชนคนเขมร นำมาสู่การทะเลาะเบาะแว้ง มาปะทะคารมกันนะ มาปะทะคารมกับทหารไทย
กันคือไง ที่เนี่ยตกลงคือไง คุณแค่มาเที่ยวแล้วก็ลงไปแค่นั้น เราตกลงกันยังไง
ตกลง
แค่มาเที่ยวแล้วก็ลงไป มีเวลา 9 โมงถึงบ่าย 3 แค่นั้น
เอาแค่นั้นแหละ
เออ แค่นั้นแหละ ไม่ปฏิบัติตามนะ
คุณมาทำอะไร นักท่องเที่ยวมาถ่าย ให้คุณถ่ายแบบไหน ให้เขาเดินไปเดินมาก็กลับเหรอ
อ้าว ก็แค่นั้นแหละ แล้วมาตั้งแถวรำไหม
ไม่ใช่
ฮะ
มันบ้านทอดวิดีโอนะ ไอ้เรื่องนักท่องเที่ยวเขามาเที่ยว เขาอยากถ่ายยังไงก็เรื่องของเขา เราไม่ยุ่งอะ
อะไรด้วย
เขาไม่ได้เดินไปล้ำเส้นประเทศไทย
เห็นไหม
ให้มาเที่ยวเฉยๆ
เนี่ย ไอ้ทหารแก่คนเนี้ย ไอ้ทหารแก่เขมรคนนี้มันพูดชัดถ้อยชัดคำครับ ว่าเด็กๆชุดขาวเนี่ย เด็กๆเขมรเนี่ย ไม่ได้มารำในประเทศไทย ก็มันจะบอกว่า มันจะสื่อว่า มันกำลังสื่อสารว่าที่นี่ ที่พวกมันยืนอยู่เนี่ย เป็นประเทศกัมพูชา มันจึงพูดมาเต็มปากเต็มคำเลย ว่าคนของเขมรไม่ได้มารำอยู่ในประเทศไทยนี่ แล้วทหารไทยจะมาห้ามทำไม แล้วหลังจากนั้นไอ้ทหารแก่เนี่ย น่าจะเล่ห์เหลี่ยม เล่ห์เหลี่ยมดี ชั้นเชิงดีกว่า ต้องยอมรับนะ แล้วมันก็ไม่พูดถึงเรื่องการรำอีกเลย มันกลับเบี่ยงประเด็นออกไปว่า การที่ทหารไทยมาห้าม คือมาห้ามถ่ายรูป มาห้ามถ่ายวิดีโอ ห้ามบันทึกภาพ ทหารเขมรมันจะพูดอย่างนั้นครับ มันจะพูดแต่ประโยคนี้เสียงดังมากๆครับ คุณจะมาห้ามถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้ยังไง เขาเป็นนักท่องเที่ยว เขาเป็นนักท่องเที่ยว เขามาเขาก็อยากถ่ายรูปถ่ายภาพเป็นที่ระลึก พวกคุณไม่ถ่ายก็เรื่องของคุณ แต่คนเขมรต้องถ่าย อะไรอย่างนั้นนะครับนะ เนี่ยเขมรมันก็เลยได้ซีนตรงนี้ออกไปออกอากาศในโซเชียลมีเดียฝ่ายเขมรครับ ฝ่ายเขมรก็ดีอกดีใจว่าทหารเขมรคุ้มครองประชาชนคนเขมรครับ เนี่ยมันบิดเบือนกันแบบนี้เลยครับ มันเป็นการวาง มันเหมือนกับเตรียมกันมาหรือเปล่า แบ่งหน้าที่กันทำเป็นขั้นเป็นตอนหรือไม่ ทหารเขมรก็พยายามที่จะเปลี่ยนเนื้อเรื่องอ่ะ เป็นกลายว่าเนี่ยถ้าคนฟังไม่ได้ศัพท์จับไม่ได้ ฟังความไม่ได้ศัพท์จับไปกระเดียดเนี่ยนะ จะกลายเป็นว่าทหารเราเกเร ทหารไทยเกเร ขนาดเขาจะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอก็ถ่ายไม่ได้ เนี่ยทหารเขมรสื่อไปอย่างนั้นเลยนะครับ ปัจจุบันนี้โซเชียลมีเดียเนี่ยของเขมรเนี่ย ออกอากาศกันตีฟูกันยับเยินไปหมดเลย ด่าทหารไทยแค่ถ่ายรูปก็ไม่ได้ แค่ถ่ายวิดีโอก็ไม่ได้ อะไรอย่างนั้น เขาก็เอาประเด็นนี้ไปปลุกระดมครับ แต่ข้อเท็จจริงที่ผมกำลังนำเสนออยู่นี้ มันต่างจากของเขมรโดยสิ้นเชิงนะครับ ไอ้ตัวมาสร้างปัญหานี่ครับ โคตรพ่อโคตรแม่งชอบรำนักหรือไงวะ เกิดมาเพื่อรำหรือไงพวกมึงเนี่ย มึงจะไปรำอยู่นู่นตีนปราสาทมึงเลยไม่ได้เหรอ พอถึงเวลาจะให้รำเสือกไม่มานะ เขมรเนี่ยนะ ตอนรำเสือกไม่มานะ ตอนที่เขาเฉลิมฉลองกันอยู่ตีนที่ทางขึ้นเนี่ยฝั่งเขมรน่ะมึงทำไมไม่มาโผล่หัววะ อะตอนที่กำลังไล่รำเฉลิมฉลองให้ออกยา อะไรนะออกยาถุงมือดำอ่ะนะครับผมก็ไม่เห็นไอ้พวกนี้มาช่วยรำนะแต่บนพื้นที่ล่อแหลมบนพื้นที่ความอ่อนไหวสูงเนี่ยชอบจัง ชอบมายุยงปลุกปั่นนะครับนะ ชอบมาสร้างกระแสชอบมาสร้างประเด็น แล้วก็มากล่าวหาว่าฝ่ายไทยเป็นฝ่ายผิดนะครับนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวหนึ่งเป็นข้อเท็จจริงหนึ่งพี่หลวงมาไกลอยากจะนำมาเผยแพร่นะครับนะ นี่ฝ่ายเขมร ฝ่ายเขมรเขาไปออกข่าวกันโอ้โหแบบอลังการงานสร้างนะฝ่ายเขมรนะ โซเชียลมีเดียหนึ่งในตัวอย่างของฝ่ายเขมรนะครับ อันเนี้ยเขาก็พูดเต็มปากเต็มคำเลยว่าฝ่ายไทยเป็นฝ่ายเกเร เขาบอกเลยเนี่ย โซเชียลของเขมรนะเขาไปบอกไอ้คนนี้กลายเป็นฮีโร่เลยนะครับทหารเขมรคนนี้กลายเป็นฮีโร่ของฝ่ายเขมรไปแล้วนะครับ แล้วทหารไทยคนนี้กลายเป็นคนเกเรไปแล้วนะครับ เนื่องจากไอ้พวกเขมรมันโจมตีทหารของเรา หาว่าทหารของเรานี่อันธพาลเกเร ในขณะที่ทหารเขมรนี่ปกป้องประชาชนคนเขมรอย่างเข้มแข็ง จากความเกเรของทหารไทยนะมันว่าไปอย่างนั้นไงผมเลยจำเป็นจะต้องเอาข้อมูลมาเปิดให้พวกเราฟังอีกครั้งให้พวกเราดูอีกทีว่าที่มาที่ไปมันคืออะไรเป็นอะไรขึ้นมา มันเกิดจากอะไรแต่ฝ่ายเขมรก็ยังโฆษณาประชาสัมพันธ์ เป็นอย่างนั้นอยู่ตลอดนะครับกล่าวหาประเทศไทยกล่าวหาทหารไทยอยู่นะครับ
ថៃតែងតែចង់បំពានមកលើទឹកដីរបស់ខ្មែរយើងហើយរូបភាពមួយនេះគឺចង់បញ្ជាក់ថាទាហានខ្មែរយើងគឺអង់អាចណាស់មិនខ្លាចអំពីការបំពានមិនខ្លាចអំពីការឈ្លានពាននោះទេថាខ្មែរយើងគឺភាពជាចាស់
นี่นะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ท่านดูคลิปวิดีโออีกคลิปหนึ่งนะครับเพื่อจะยืนยัน ได้ว่า บริเวณตัวปราสาททั้งหมดนะเป็นของประเทศไทยแน่แท้นะเป็นของประเทศไทยแน่ๆเลยนะไม่มีเขมรคงไม่มีเขมรไม่มีข้อโต้แย้งใดๆทั้งสิ้นนะครับนะให้ท่านดูคลิปนี้นะครับนะทหารเราพูดว่ายังไงฟังนะครับ
นี่ครับผม สุดเขตต้นไม้ใหญ่นี่นะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเขตของ กัมพูชาเนาะ
สุดเขตต้นไม้ใหญ่ ก็คือต้นไม้ต้นนี้นะครับเห็นไหม เนี่ยแล้วก็เป็นป่าลงไปไอ้นี่เรามองเห็นเป็นป่านะครับแต่มันเป็นหน้าผานะครับ มันเป็นหน้าผาลงไปนะครับ นึกออกไหมครับพ่อแม่พี่น้องครับ เราเห็นเป็นป่าเนี่ยไม่ใช่พื้นดินนะเป็นหน้าผานะดูยอดไม้ ดูยอดไม้มันต่ำๆลงไปนั่นน่ะนะยอดต่ำๆลงไปตามแนวตามเนินน่ะนะครับตามร่องตามหุบลงไปอ่ะ เนี่ยนะครับแนวเขตดังนั้นเนี่ยบนพื้นตัวปราสาทเนี่ยเป็นของไทยแน่ๆครับ
ซึ่งบอกยังไม่ได้หรอกตอนนี้ว่ามันเป็นเขตของไทย อันนั้นก็ทหารกัมพูชากันเลย ที่เขามายืนร้องเพลงกันยืนตรงไหนตรงนี้
ข้างหน้า
เอ้าทำไมเขามายืนร้องเพลง
นั่นเห็นไหม จากจุดที่ตากล้องยืนเนี่ย หันกล้องกลับมาเนี่ย ไอเนี่ยเป็นสถานที่เช็คอิน สถานที่เช็คอินของพวกเขมรนะครับนะ มันก็จะมายืนเข้าแถวกันหน้าปราสาทนี่แหละครับ องค์ปราสาทประธานนี่แหละครับ เห็นไหม มันก็ไกลอยู่นะ นี่เป็นสันเนินนะครับ นี่เป็นสันเนินอีก เดินลงมานะครับ เดินลงมา มาถึงจุดที่ถ่ายวิดีโอนะครับนะ นี่แหละครับ คือหลักฐานอีกชิ้นหนึ่ง
ไม่ได้ เขาขึ้นมาร้อง
เราจะร้องคืนได้ไหมเนี่ย ถ้าเกิดเราไปร้องฝั่งเขมร
ทำไม่ได้ครับ ทำไม่ได้
ฝั่งเขมรเราไปไม่ได้นะครับ ในขณะที่ฝั่งเขมรเราไปไม่ได้เลย เป็นไง เสียเปรียบไหม แต่เขมรทะลึ่งขึ้นมาฝั่งเราได้เนี่ย ไอ้แค่นี้เราก็เสียเปรียบเขมรแล้วครับ เขมรขึ้นมาได้ แต่เราลงไปไม่ได้เลยอ่ะ เสียเปรียบครับ เสียเปรียบอย่างรุนแรงครับ นะ เนี่ยเดินขึ้นนะ ดูตั้งแต่ต้น ดูตั้งแต่ต้นนะครับ ดูตั้งแต่ต้น
เดี๋ยวจะไปดูสุดเขตของประเทศไทยนะครับ จะข้ามฝั่งไปก็จะเป็นของประเทศเขมรนะ
เห็นหรือยังครับ ท่านครับ เห็นไหม มันลึกนะ มันลึกลงไปนะ เห็นไหม ลงไปหนึ่งขั้น สองขั้น สามขั้น สี่ขั้น ไม่ใช่ขั้นบันไดให้คนเดินนะเนี่ย คนเดินคงไม่ได้หรอกครับ มันก้าวสูงก้าวชันเหลือเกินเนี่ย นี่คือสภาพ เห็นไหม มันจะต้องลงไปไง ลงไป ลงไป ลงไปอีกอ่ะ เนี่ย แน่นอนและชัดเจนครับ
อ๋อ เราสุดเขตแค่ต้นไม้ใหญ่ตรงนู้นใช่ไหมครับ
เราสามารถเดินเล่นได้
อันนั้นเราข้ามไปก็ไม่ได้แล้ว อ๋อ ครับ นี่ครับผม
เห็นไหม สภาพภูมิประเทศเนี่ย ผมหวังว่าพี่ๆ FC แฟนคลับนะ พี่ๆ FC แฟนคลับนะครับ เนี่ย เห็นไหม สภาพภูมิประเทศมันลงไปนะครับ เขมรต่ำครับ เราอยู่สูงกว่า เป็นของเราแน่ๆ นะครับนะ
สุดเขตต้นไม้ใหญ่นี้นะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเขตของกัมพูชาเนาะ ซึ่งบอกยังไม่ได้หรอกตอนนี้ ว่ามันเป็นเขตของใคร อันนั้นก็ทหารกัมพูชากันเลย
นู่น นี่ ทางเดิน ทางเดินขึ้น ช่องหมา ช่องทางหมาลอดนะครับ เดินลงไป ลงไป ลงไป ลิบลิบลิบลงมาข้างล่าง แล้วก็จะเดินไปเจอถนนคอนกรีตของฝั่งเขมรนะครับ แล้วก็ลงไปเจอค่าย เจอค่ายทหารเขมร เจอวัดเขมรอยู่ข้างล่าง มาทางนี้นะ มาทางนี้นะครับนะ ประมาณนี้นะครับนะ